หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมครับคู่นี้
นะครับ
อ่ะต่างคนต่างเตะครับหน้าแข้งไม่ประสานกันครับแบบนี้
เช็คช่วงล่างไปก่อนนะครับที่หนึ่ง โอ้วันนี้วงในอาจจะเหนื่อยนะครับต้องขวามาตีต้องโหนมาตีครับ โอ้โหลุยเข้าหาเลยครับลูเบลาปิล่าวันนี้ไม่กลัว เจอกับที่หนึ่งนี่ก็ต้องเกรงๆไว้บ้างครับ
สายลุยสายบวกอีกคนหนึ่งครับที่หนึ่งอโยธยาไฟยิมรายนี้
ขยับไปครับต่อยลำตัว โอ้โหมีศอกนะครับลูเบลาปิล่า
แข็งแรงมากครับวงใน ต้องระวังครับลูกสะบัดนี่น่ากลัวนะครับ ล็อกดีๆครับล็อกแน่นๆ พยายามจะเจาะเข้าไปครับที่หนึ่ง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอีกคนหนึ่งนะครับขวาไว้วัดระยะ
รูเบลาปิล่าก็ไม่ประมาทนะครับยกกาดสูงๆครับ ระมัดระวังโอ้ยหมัดซ้ายครับลูกนี้
แม่กลายเป็นภาพ super slow ไปเลยครับโดนหมัดซ้าย
จับตาดูดีๆนะครับคู่นี้ อาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหมีซ้ายต่อยมาตลอดครับ ต่อยมานี่บางทีก็อาจจะทำให้จังหวะของที่หนึ่งนี่มันขาดขาดเกินเกินไปบ้าง
อ่ะเดี๋ยวดูครับจะย่อลงมาได้หรือเปล่าครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เดินเบียดเข้าไปแล้วครับทางด้านของที่หนึ่ง แต่ว่าหน้าแกก็เปิดเหมือนกันครับที่หนึ่งไม่ใช่ว่าจะรัดกุมนะครับ
โอ้โหหนึ่งสองครับเข้าหน้าของที่หนึ่งเอาคืนทันทีเลย เกมเปิดนะครับยกนี้ ห่วงสว่านครับหุ่นล้มลงไปทั้งคู่ แม่ดูบุกเข้ามายังค่อนข้างโฉงฉางนะครับรูเบนลาปิล่า
เรายังไม่เห็นหมัดหงายงัดหมัดหน้าของที่หนึ่งนะครับ ปกติแล้วมีลูกงัดขวาขึ้นอ้าวใต้ตาปริปริแล้วครับ โอ้ยซ้ายเต็มๆครับ ต่อยแล้วรวบเลยครับ
โอ้เข้าไปวันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับที่หนึ่งอยุธยาไฟยิมครับกว่าจะถึงตัว เป็นมวยเลยนะครับรูเบนลาปิล่าครับ พยายามจะขยับงัดศอก
หัวนัวพัวพันนะครับล็อกไว้ดูการสอดแขนไล่แขนครับแม่เทคนิคเทคนิคพอๆกันครับ
บริเวณใต้ตาขวาเริ่มจะมีรอยช้ำขึ้นมานะครับรูเบน ต่อยลำตัวครับที่หนึ่ง
ไม่ต้องดันออกครับที่หนึ่งอย่างนี้ระยะไม่ได้ครับอย่างนี้ระยะมันไม่ได้ครับ เลื้อยเป็นงูเลื้อยเลื้อยเป็นตำลึงพันเถาไปแล้วเอา ดูครับมันมันไม่ถนัดครับ
เจอกับนักมวยสูงนี่แม่บางทีนี่จังหวะมันทำให้ขาดขาดเกินเกินเลยครับโอ้นี่นะครับหมัดซ้ายยาวๆ พยายามจะเอาคืนครับขยับเข้าไปครับที่หนึ่ง ต่อยซ้ายไม่โดน
สร้างโอกาสแล้วโดนครับที่หนึ่งแม่เกือบไปครับ เจอศอกซ้ายตาอ้าวสามศอกสี่ศอกดูสะบัดครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับโอ้โห
อ่ะตามมาคืนนะครับที่หนึ่งครับเข้าไปเจอศอกซ้ายอีก โอ้วันนี้ต้องบอกว่ามาดีเลยนะครับรูเบนลาปิล่า ในทีมงานของ Powerhouse ขยับไปฟันศอกไม่โดนครับเจอเข่าซ้าย
ต่อยยากนะครับมวยแบบนี้ ถึงรวบถึงรวบอ่ะครับพยายามจะสู้ในครับทางด้านของ รูเบร่า
เตะตัดล่างครับ เข้าไปแม่ฟันศอกไม่โดน ต้องดูนะครับท้ายสุดนี่ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
เหมือนจะเร่งแล้วครับทางด้านของรูเบนรูปิล่าครับ ขวางหน้าดันหน้าพยายามจะรูดลงมาครับที่หนึ่ง อ้าวโดนซ้าย โดนซ้ายเจอศอกซ้ายเหมือนกัน
ขยับเข้าไปครับรูเบนครับหนึ่งสองไม่โดน กอดไว้ทันทีครับ กอดไม่พอครับยังมีเข่าตามมาอีก
ดูการล็อกแขนไล่แขนครับไม่คู่ต่อสู้สะบัดโอ้ยโดนศอกจนได้ครับ แม่เผลอไม่ได้จริงๆครับมีหมุนมีกระชากมีหักมีสะบัดไปเรื่อยครับ รูเบน
สายไม่โดนครับ แม้แต่อาวุธก็ออกเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่
เริ่มจะผ่อนบ้างแล้วครับทางด้านของที่หนึ่ง
ขยับไปโอ้โห อย่างน่ากลัวอยู่นะครับรูเบนลาปิล่าครับเกมบุก
แม่พี่เลี้ยงบอกเตะเตะคิกคิกคิกครับ ทีมงานของ Powerhouse
ช่วงท้ายปลายยกครับ ดูแล้วสบายสบายสบายเลยครับที่หนึ่ง รอเก็บอาวุธแล้วก็สวนครับ แต่ว่าขยันจริงๆครับรูเบนลาปิล่า
เก็บจังหวะสองและสวนให้แม่นนะครับ
ให้เป็นรูเบนลาปิล่าครับโอ้โหได้ลูกชัดเจนจัดแจ้งครับเอาชนะคะแนนที่หนึ่งอยุธยาไฟยิมไปได้